อัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที เอ V ออนไลน์ วันนี้ Rockstar มีอัปเดตใหม่มานะครับ เป็นเอ่อ อัปเดต อัปเดตหรือวะ นี่ จี ที เอ ออนไลน์ Los Los Santos Junior นี่ เฮ้ย มันเท่เกินว่ะครับน้องๆ ต้องเกี่ยวกับการแต่งรถปะ ไม่พูดเยอะเข้าไปเลยดีกว่า ไปดูสิน้อง ว่ามันจะเท่แค่ไหนอะครับ เฮ้ย เฮ้ย เก็ตดู เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ ดิฟคิงว่ะ
Then I told him, I'm sure they got a real silver medal with your name on it.
อ่า cutscene นานจัง เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมตัด cutscene เลยดีกว่า แล้วเราไปเจอกันเลย ไป เอาบีบแต่ทำหอยเลยล่ะ
Lost puppy right here.
เย็ดเค มาแล้ว เฮ้ย โห เฮียแม่งเท่ว่ะ อี เป็นอัปเดตครั้งใหญ่ที่ผมชอบมากๆ อันนี้อะไรเนี่ย เหรอมัดแตงเหรอพี่ เฮ้ยพี่เท่เกินนะครับ อือหือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ เย็ดเคมึงรีบเหรอฮะฮัลโหล รีบเหรอเราอ่ะ แม่งเท่แต่ว่ามีแต่คันเฟี้ยวๆว่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ขอดูข้างหน้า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  เย็ดเค นี่มัน เอส สิบสาม ในตำนานนี่ว่า เอาเกินเอาเกินเอาเกิน ไม่มีแต่รถเฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวจัดเลย อืมแม่งให้กลิ่นอายแบบความเป็นแบบ Tokyo Drift จัดอะ อัปเดตเนี่ย เอาใจผมไปเลยพี่สิบดาว เอาใจไปสิบดาวคืออะไรวะ <laughs> อ่า เอาเป็นว่าไหนดูซิ เห็นเขาว่าจะมีรถอัปเดตใหม่นะจ๊ะ เฮ้ย นี่เดี๋ย รถที่ทุกคน รอกันมาอย่างเนิ่นนาน อือหือรออะไรล่ะครับจัดเลยเดี๋ยครับเอาไว้ไหนดีวะ อ่ เอาไว้นี้ด้วยกัน หืม หืม เท่จัดอันนี้ล่ะ เก็บ นี่ก็มีว่ะน้อง โอ้โหเท่เกิน อันนี้อะไรอ่ะซูเปอร์ป่ะ เยดเค เท่ว่ะ เฮ้ยนี่ไง อือหือ แซด สามห้าศูนย์หรือเปล่าไม่รู้ที่เรารู้ ซื้อเลย <laughs> คนมีตังค์ทำอะไรก็ได้น้อง อืม ไปมาดูแค่นี้แหละดูรถพี่ความโหลดโหลดเตี้ยเลี่ยดิน สุดยอด ไป นี่คืออะไรอ่ะโชว์ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเอาวะเบิ้ลเครื่องได้ด้วยวะ เย้ ไปออกกันไปดีกว่า ไปเดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปดูรถที่เราเพิ่งซื้อกันมาดีกว่าน้องเอ้ยอะอะ โอ้ย โอ้ยพังหมด ไปเดี๋ยวเราตัดไปดูรถกันเลยดีกว่า วู้ฮู้ เยสเคมาแล้วว่ะมาแล้วสองคัน เฮ้ยเอาคันไหนก่อนดีอ้าว แม่งเฮ้ยวิ่งไม่ดู อะไรของมึงเนี่ย โหลเกม เข้าไป มาแล้ว ไอ เจ็ด พี ไอ้น้องเอ้ย มันเท่จัดเลยว่ะ อุ้ย ไฟแบบ pop up ไฟแบบ stand up แฮ่ ไฟแบบ pop up แฮ่ถูกแล้วเย้ย อ่าเดี๋ยวเราไปลงรถที่เราเพิ่งซื้อกันเลยดีกว่า ป่ะไอ้น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ฟังเสียงขึ้นมา เอาเรื่องว่ะ เข้าโค้ง อืมกดตัว G โอเคแม่งเอ้ยขับบนโลกเลยกู มา ไปอาร์เมอร์ไปก่อนเลยเฮ้ยใครแต่งข้างๆวะซูเปอร์ซูเปอร์ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปแต่งแบบคลาสสิกกันก่อนดีกว่า อ่าไป Engine เอ่อเทอร์โบ นี่ suppression โหลดก่อน ปะ ไป bumper กันดีกว่า มับเข้าให้ แล้วมันจะแต่งแบบรถพี่ฮานกูได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮียนี่สวยว่ะ เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยเอาลองก่อนลองก่อน ไม่ต้องใส่หรอกข้างหลังอ่ะปัญญาอ่อน โอเคได้ยินเสียงเครื่องไหมเครื่อง โรตารี่ โรตารี่ที่มันเอาไว้รีดผ้าพาม มันนั้นมันเตารีดหมุกอะไร อ่ะไปนี่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปแต่งสี เฮ้ย เฮ้ยเคสแต่งได้เยอะว่ะเฮ้ยโอ้โห โชว์จัดไป จัดไปให้ครู คำโชว์เอ่อ นี่ดีว่า มาแล้วอันนี้อะไร ต้องอันนี้ดิวะ ท่อท่อท่อ พี่ฮานกูมีกี่ท่อวะ เอ้แต่ท่อแรกก็สวยแล้วนะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ข้างข้างข้าง เฮ้ยอันนี้ด้านหลัง ตีโป่งตีโป่ง ต้องตีไหมก็ไม่สวยอ่ะ โอ้ไฟอย่างเงี้ยสวยละ ไอ้นี่ว่ะเท่ดี ไม่รู้เพื่ออะไร เฮ้ยโอ้โหกระโปรงใสเฮ้ยสวยจัด แต่ไม่น่าจะได้หรอกเหมือนของพี่ฮานเนี่ย โอ้โห เท่แล้วพี่เขาเท่แล้ว เอาเป็นว่าแต่งสไตล์ตัวเองดีกว่า แดกจัดไปน้อง จัดไปน้องรัก อืมจัดเต็มจัดเต็ม ตรงนี้ด้วยให้รถเบาๆ เบาะ เบาะผมชอบทรงนี้นะสวยดี นี่อะไรพวงมาลัยใครมาลวง นี่ใส่นี้ไป ดาเหล็กโอ้ไม่ใส่หรอก มันต้องสีเหลืองดิ เฮ้ยมีลายด้วยป่ะ อืมอนิเมะเท่จัด เฮ้ย มันแต่งเป็นไอ้นั้นเอ้าล็อก ปัดโธไม่ได้มอง อ่าเป็นสีขาวแล้วกันเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีรถ อืมอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อข้างหลัง ไม่สวยไม่สวยกระจก กระจกเดิมเท่กว่า ป้ายทะเบียน เอ่อเนี่ย ใส่ดีกว่าไม่ใส่สวยกว่า ฮะ อันนี้มีให้แล้วเหรอ เอ้ย เราจะใส่ข้างหลังด้วยดีไหม ผมว่ามันไม่สวยอะพอพอมันมีข้างหลังอะ หรือว่ามันสวยวะ ใส่ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปั๊มเปิ้ลหน้าใหม่ เฮ้ยลิ้นลิ้นลิ้นเดี๋ยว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 กลับมาเดี๋ยวกลับมาสปอยเลอร์ อืม จากที่มองนะ อันเนี้ย ไม่ก็อันเนี้ยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอมองแบบ รอบข้างก่อน เฮ้ยผมชอบอันนี้ว่ะ เนี่ยสวย นี่อะไรอะ ไม่ใส่บ้านนอกโอเคหมดแล้วเราไปปั๊มเปอร์หน้ากัน เปลี่ยนเปลี่ยนนี่ นี่ เฮ้ยมันดูแบบ เฟี้ยวว่ะ ปั๊มเปอร์หลัง ใส่ดีไหมวะ มันไม่สวยอะไม่ใส่หรอก อ่าท่อใหม่ ท่อเดิมเป็นไงวะ ท่อเดียว เฮ้ยผมว่าผมท่อเดิมนะผมชอบท่อเดิม เอ้ยอันนี้อันนี้เออชอบท่อแค่นี้อ่ะสวยดี อันนี้ขออีกรอบ ตีโป่งเหรอ อืม อ่ะเราตีไปรอบคันเลยก็ได้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าใส่ได้สองอันนะ มันมันคือไหมวะ กันเราไม่ใส่ เออข้างหน้าไม่ใส่เลยสวยว่ะ มันเป็นเหลี่ยมอะ ไฟเหมือนเดิมมาสี สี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  สี อืม เฮ้ยที่สีน้ำเงินมันสวยว่ะ แล้วเป็นบูธรรมดาล่ะโอ้บูธรรมดาบ้านนอกมาก เอาเป็นเอานี่แหละ แล้วก็สีที่สองเหรอ มันตรงไหนวะ อ๋อช่างมันเถอะ เฮ้ยทำไมมันต้องเป็นสีกระจกด้วยวะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อ นี่เป็นอัลต้าบูเลยเห็นไหมวะ นี่อัลต้าบู เกมไมติฟ้าไอ้น้อง ไหนวะมันจะติดตรงไหนวะ ไปเหลือล้อเหลือล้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 ออยู่ไหนอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอวะ นี่สีอะไรอ่ะ ไม่เอา ล้อ เฮ้ยมีล้อใหม่ด้วยนี่ว่ะ เออว่ะเอาไอ้ห่าล็อก กูก็ว่าทำไม อืม เฮ้ยนี่มัน มันโอว่าแล้วทำไมมันล้อแปลกๆมันไม่ใช่ที่ผมชอบใช้นี่ เอ๊ะ ไม่ต้องล้อนี้ว่ะล้อนี้เท่านั้นเลยว่ะ เอส เค เท่จัด เอ่อ ล้อสีขาวดีกว่า ขาวไม่สวยว่ะ อืมสีนี้แหละ คืออะไรวะ คืออะไรวะทำไมมันลดลงวะ คืออะไรวะ โลกิฟเทคคืออะไรวะ กระจก กระจกใสดีกว่า เอ้ามันได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ น่าจะโหลดต่ำกว่านี้ เซ็งเลย ใส่ดีกว่าไม่ได้ดูแบบเป็นรถแข่งขอดูลายใหม่ดี เออลาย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  อันนี้แหละดีละ ไป พี่มาแล้วน้อง ไหน นี่ไง เบิ้ลเครื่องเลย มันมีให้ลองไหมวะ เออ มันมีให้ test อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไป test กับชาวบ้านชาวเมืองเขา บนอะไร จ้า เฮ้ยอือหือ อันนั้นมันคือยางอะไรวะ ไม่ค่อยเข้าใจเลย ไหนเราลองไปไปเปลี่ยนยางอันนั้นดิ ชอบเสียงอะเสียงแบบ โรตารี่จัดเลย โรตารี่รัฐบาลใช่ไหมทุยน้ำมันลอตเตอรี่เล่นไม่เลิก เจ้าฮาไปถึงไหน ไหนไปใหม่ดิ กำลังเอ่อมันอยู่ในยางใช่ไหมอยู่ในล้อ เอ่อไม่ใช่นี่ standard low ลอง low ดิ อืม ไหนลองยางนะซิมันคือยางอะไรต้องวิจัยต้องวิจัย เฮ้ยอย่าบอกนะ เย็ดยางดิฟไอ้น้อง เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วจบแล้ว จบแล้วรอบนี้จบแล้ว อือหือพี่รู้แล้วยางดิฟน้องอือหือปิ้นปิ้น โอเค รู้เรื่อง ดิฟจัด อือหือแงงยากคลิปหาย เอาแล้วว่ะ จังหวะเนี้ยเพลงต้องมาแล้ว เพลง Tokyo Drift ไงน้อง โอ้ย ยากจริง ยากจัด เอ้ย หมุนติ้วเลยว่ะ หามเอ้ยออกไปสู่โลกภายนอก นี่อะไรอะ challenge อะไรอะ อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาอยู่เอาอยู่ อืมเอาอยู่เรียบร้อย เฮ้ยถ้าพูดถึง Tokyo Drift ก็ต้องอย่างนี้ดิใช่ไหม เหมือนฮานอะ โอ้ยากยากจัด ใครโทรมาตอนนี้ฮัลโหล เฮ้ย เอาว่ะ เท่จัด อัพอืม อ่ะพอละ ก็ถ้าทุกคนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของเรา เฮ้ย อ้าวลืมว่ากำลังพูดนี่มาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูจนจบนะครับ ไปละเด้อบ๊ายบายจ้า วู้ฮู้ อือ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  โอ้ย เป็นตาเหนื่อยเด้กูนี่ เออ